โอ้โห เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย เมื่อเช้าพี่อ้นก็ตื่นขึ้นมา ก็ลุกไปอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันเสร็จ ก็มานั่งไถฟีด Facebook ดูซะหน่อยว่าเอ้ย มันมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ตกใจเลยทีนี้ เฮ้ย ทำไมมีแต่อะไรที่เกี่ยวกับเอริกเทนฮากวะ เฮ้ย ทำไมมีแต่อะไรที่เกี่ยวกับเจดอนซานโชวะ และส่วนใหญ่เทนฮากเนี่ยจะโดนด่าซะเยอะเลย อะไรวะ ตาไม่ถึงมือไม่ถึงใช้งานไม่เป็น เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นมาเนี่ย เทนฮากกูไปทำอะไรอีกเนี่ย ตาไม่ถึงคือไงวะ สายตาสั้นหรือว่าไง มือไม่ถึงนี่คืออะไร แขนสั้นอะไรเงี้ยเหรอ โอ้โห ก็เลยไปไล่ดู สรุปสุดท้ายก็รู้แล้วล่ะ ว่าเหตุผลมันคืออะไร
สนับสนุนโดย New Suzuki เอ็กซ์ แอล เซเว่น Hybrid EmpowerYourJourney ลุยไปอีกขั้นกับขุมพลัง Hybrid พร้อมทุกเส้นทางกับ Multi Dynamic Crossover ที่ยกระดับความคุ้มค่าและความท้าทาย ด้วยราคาเริ่มต้นเพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท พร้อมให้ขับฟรีอีก เก้าสิบ วัน หรือเลือกรับผ่อนนานสูงสุด เก้าสิบเก้า เดือน เดือนละ แปดพันหนึ่งร้อยสี่สิบหก บาทเท่านั้น โปรโมชั่นพิเศษเริ่มตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือสอบถามได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ
ก็เมื่อคืนที่ผ่านมามีฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบรองชนะเลิศนัดแรกน่าจะเป็นคู่ที่สองนะ เป็นเกมระหว่างโบรุเซียดอร์ทมุนด์เนี่ยเจอกับปารีสแซงต์แชร์กแมง จบ เก้าสิบ นาทีเนี่ยดอร์ทมุนด์เอาชนะไปได้ หนึ่งประตูต่อศูนย์ แต่คนที่ถูกพูดถึงเยอะที่สุดและโดดเด่นที่สุดเมื่อคืนที่ผ่านมานั่นก็คือจาดอนซานโช เขาบอกว่าเล่นดีสุดๆไปดูไฮไลท์มาโอ้มันก็เล่นดีจริงๆเผาซะนูโน่เมนเดส แบ็คน่าจะเป็นแบ็คขวาของเปเอสเชเอ้ยแบ็คซ้ายเละเลยไม่มีตัวตนเลยไม่เกรียมกันเลยทีเดียวโอ้โหโดนทั้งเกมเขาว่ากันอย่างนั้นแล้วสถิติของจาดอนซานโชเนี่ยก็ถือว่าโหดสุดๆเพราะว่าซานโชเนี่ยสร้างสถิติกลายเป็นนักเตะอังกฤษคนแรกที่เลี้ยงบอลผ่านคู่แข่งได้ถึง สิบสอง ครั้งในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดเดียวโอ้โหเป็นไงโดดเด่นสุดๆของแท้เป็นรองเพียงแค่ลีโอเนลเมสซี่ที่เคยเลี้ยงบอลสำเร็จมากที่สุดในเกมรอบรองชนะเลิศ ยู ซี แอล เมื่อ สิบหก ปีที่แล้วที่บาร์เซโลนาเจอกับแมนยูที่คัมป์นูในปี สองพันแปด ที่เมสซี่เนี่ยทำได้ สิบหก ครั้งในเกมเดียวเป็นยังไง เฉิดฉายสุดๆฟอร์มแบบนี้เนี่ยโอ้โห ยับสิเอริกเทนฮากถึงขั้นคะแนนความสามารถเนี่ย แปดจุดห้า เลยนะโอ้โหเด็กผีหลายคนนี่ด่าเอริกเทนฮากกันยับก็ตามที่พี่อ้นบอกไปมือไม่ถึงตาไม่ถึงบางคนก็บอกว่าออกจากผีได้ดีทุกคนแต่เด็กผีอีกส่วนหนึ่งก็บอกว่าโอ้โห ตอนอยู่แมนยูเนี่ยทำไมมึงไม่เล่นแบบนี้บ้าง ซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยพี่อ้นไม่ได้ดูถ่ายทอดสดหรอก แต่ลุกมาดูไฮไลท์ฉบับเต็มประมาณสิบนาที ชัดเจนเลยเจดอนซานโชเนี่ยฟอร์มดีจริงๆ ฟอร์มโหดจริงๆ ของแท้เลย ก็ไม่แปลกหรอกที่คอมเมนต์จะไปในทิศทางเดียวกันว่ามือไม่ถึงตาไม่ถึงใช้งานไม่เป็นออกจากผีได้ดีทุกคน แต่สิ่งที่พี่อ้นจะพูดหลังจากนี้ขอปกป้องแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขอปกป้องกุนซือที่เคยร่วมงานกับเจดอนซานโชซะหน่อยนะ โดยกุนซือที่เคยร่วมงานกับเจดอนซานโชเนี่ยมีสามคนนะ โอเลกุน่าโซชาเป็นคนที่ดึงซานโชเข้ามา แล้วก็โดนปลดออกไป ต่อด้วยราฟรังนิกเคยร่วมงานกันสั้นๆ แล้วก็เป็นทางฝั่งของเอริกเทนฮากที่เคยร่วมงานกันหนึ่งฤดูกาลเต็มๆ หลายคนบอกมือไม่ถึง ตาไม่ถึงใช้งานไม่เป็น อันนี้ก็ต้องยอมรับว่ามันใช้งานไม่เป็นยังไงอ่ะ ในเมื่อผ่านมาสามกุนซือแล้ว ตอนอยู่แมนยูเจดอนซานโชได้โอกาสลงสนามเยอะแยะมากมาย แต่เขาก็ไม่เคยแสดงฟอร์มการเล่นที่ดีๆ แบบตอนอยู่ดอร์ทมุนด์ให้เห็นเลย อืม จะบอกว่ามือไม่ถึงใช้งานไม่เป็นมันก็ไม่น่าใช่ และคนที่น่าจะโดนด่าหนักที่สุดเนี่ยก็คือเอริกเทนฮากนะ เอริกเทนฮากเนี่ยเป็นคนหนึ่งเลยที่ประคบประหงมเจดอนซานโชเป็นพิเศษ สภาพจิตใจดูไม่มั่นคง ดูความมุ่งมั่นหดหาย ดูความมั่นใจไม่ค่อยมี ไปลูก ส่งไปซ้อมพิเศษ สาม เดือนที่เนเธอร์แลนด์นะ กลับมาปุ๊บ ก็พยายามหาตำแหน่งให้ให้เจดอนซานโชเนี่ยได้โชว์ศักยภาพของตัวเองออกมาให้ได้ ริมเส้นสองฝั่ง ฟอลไนน์หน้าเป้าให้เล่นหมด แต่สรุปสุดท้ายเจดอนซานโชก็ยังเหมือนเดิม ไม่ได้แตกต่างจากสองกุนซือที่ผ่านมาเลย โซชา ก็เห็นอยู่ว่าอยากให้มาเล่นฝั่งขวา แต่สรุปสุดท้ายข่าวออกมาเจ้าตัวอยากเล่นฝั่งซ้าย แล้วก็โชว์ฟอร์มไม่ออก ราฟรังนิกเองช่วงสั้นๆก็ทำอะไรไม่ได้ ฟอร์มก็หดหายไปเรื่อยๆ พอมาอยู่กับเอริกเทนฮากก็ยังกู่ไม่กลับ ยังแย่เหมือนเดิม ประคบประหงมเต็มที่แล้ว แต่ก็ยังไม่โอเค ทำไมถึงมือไม่ถึง ทำไมถึงตาไม่ถึง มันไม่น่าใช่นะ เออ กุนซือเขาพยายามแล้ว แต่นักเตะมันได้แค่นี้จริงๆอ่ะ ซึ่งครั้งหนึ่งเนี่ย เอริกเทนฮากเคยถูกสื่อถามถึงผลงานของเจดอนซานโชในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่ดอร์ทมุนด์เจอกับแอตมาดริดด้วยนะ ซึ่งเทนฮากตอบเอาไว้ชัดเจนมาก เราต่างรู้ว่าเขาเป็นผู้เล่นที่มหัศจรรย์ ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่เรื่องเซอร์ไพรส์อะไร แต่ปัญหามันไม่ได้อยู่ตรงนั้น ใช่ครับ เจดอนซานโชพื้นฐานการเป็นนักเตะแม่งโคตรดี เป็นนักเตะที่เก่งคนหนึ่งเลย ไม่มีใคร ไม่มีใครไม่รู้ว่ามันไม่เก่งแต่ประเด็นคือพอมาอยู่แมนยูแล้วอ่ะ มันไม่ร่างทองเหมือนตอนดอร์ทมุนด์ไง บวกกับวินัยนอกสนามของมันอีกมันก็เลยไปกันใหญ่ เอริกเทนฮากไม่ใช่มือไม่ถึงไม่ใช่ตาไม่ถึงไม่ใช่ใช้งานไม่เป็นแต่เขาพยายามแล้วทำทุกวิถีทางแล้วแต่มันไม่ได้ แล้วพอซานโชไปวินัยนอกสนามไม่ดีทีนี้มันก็เลยแตกหักกันไปใหญ่ เทนฮากมีส่วนผิดไหมที่ให้สัมภาษณ์หลังเกมอาร์เซนอลมีส่วนครับแต่เจดอนซานโชเองก็ต้องควรรู้ตัวด้วยว่าสิ่งที่เขาทำมันก็ผิดเช่นกัน น่าจะออกมาขอโทษขอโพยคุยกันกับเอริกเทนฮากดีๆทุกอย่างมันก็น่าจะจบเผลอๆร่างทองที่ดอร์ทมุนด์ตอนนี้มันอาจจะเกิดขึ้นกับแมนยูในฤดูกาลนี้ก็ได้ใช่ไหมล่ะซึ่งมันไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะเว้ยที่นักเตะคนนึงเนี่ยมันจะเก่งกับทีมทีนึงมากเลยแต่พอย้ายมาอยู่กับอีกทีมนึงแม่งไม่เก่งทำยังไงก็ไม่เก่ง แล้วพอย้ายกลับไปทีมเดิมแม่งเก่งหรือย้ายกลับไปในที่ที่มันเหมาะสมจริงๆมันก็จะเก่งขึ้นมาทันทีเลยมีให้เห็นหลายคนที่แมนยูอ่ะนะเดียโก้ฟอรันอ่ะตอนย้ายมาก็พื้นๆธรรมดาโอ้โหพออยู่พอไปอยู่แอตมาดริดแม่งอย่างโหดเลยลูกากูอ่ะตอนอยู่เอเวอร์ตันโหด พอย้ายมาแมนยูโหดแป๊บนึงแล้วก็ไม่โหดแต่พอไปอยู่อิตาลีอย่างเทพเลยมันก็มีนะอ่าลาดาเมลฟันเกาเนี่ยเคยอยู่ทีมเราอ่ะตอนอยู่ แอตมาดริดตอนอยู่โมนาโกอะไรเนี่ยโอ้ยังโหดเลยพออยู่มาแมพอมาแมนยูไม่เรื่องเลยใช่ไหมล่ะเออแต่ดอนซานโชมันก็ประมาณนั้นแหละก็ไม่นะไม่ไม่ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่ามันเพราะอะไรสภาพจิตใจมั้งจะบอกว่าพี่อ้นเข้าข้างเทนฮากก็ได้นะแต่สิ่งที่พี่อ้นพูดมามันก็คือเรื่องจริงสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงๆนะอืม มันเข็นไม่ขึ้นจริงๆนะสามกุนซือกับแมนยูแล้วอ่ะซานโชอ่ะมันไม่เคยร่างทองเหมือนตอนอยู่ดอร์ทมุนด์เลยนะสรุปสุดท้ายพอเขาย้ายออกไปมันดี มันก็ดีใจด้วยมันก็โอเคกับเขาด้วยนะแต่ประเด็นคือทำไมเอริกเทนฮากต้องโดนอีกแล้วเขาทำอะไรผิดเหรอนักเตะไม่มีวินัยนักเตะทำตัวใหญ่โตกว่ากุนซือมันก็ต้องโดนลงโทษ เมื่อไม่ขอโทษเมื่อคุยกันไม่รู้เรื่องมันก็ต้องแยกย้ายแค่นั้นเองนะไม่ใช่เขามือไม่ถึงไม่ใช่เขาตาไม่ถึงไม่ใช่เขาใช้งานไม่เป็น เขาใช้แล้วเขาพยายามทุกวิถีทางแล้วแต่เจดอนซานโชมันไม่ไหวจริงๆอ่ะก่อนจะจากกันไปถามเด็กผีนิดนึง ฟอร์มโหดๆแบบนี้กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เนี่ยแต่ไม่รู้ เปลี่ยนแปลงนิสัยตัวเองหรือยังนะยังอยากได้เจดอนซานโชกลับมาแมนยูไหมล่ะนะคอมเมนต์มาพูดคุยกันหรือมีมุมมองอะไรคอมเมนต์มาพูดคุยกันแค่นั้นเองครับเอาตามความเป็นจริงเออพยายามแล้วพยายามใช้แล้วแต่มันไม่ได้จริงๆสองฤดูกาลเคยเห็นฟอร์มมันดีๆเหมือนอยู่ดอร์ทมุนด์ไหมล่ะไม่เคยไม่เคยนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจและกดเป็นคลิปโปรดให้พี่อ้นแฟนผีไร้ขนด้วยนะจ๊ะ